พิเศษต่างๆของโรงเรียนเนาะ เช่น งานเสริมศึกษา โรงเรียนพอเพียงนะครับ สถานศึกษาพอเพียง แล้วก็สิ่งสำคัญคือเนี่ยการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานนะครับ การเป็น Facilitator ของเรา เราเปลี่ยนจากบทบาทครูเป็น Facilitator ทั้งนี้ทั้งนั้น เรา คำนึงถึงสิ่งต่างๆ แล้วเราก็มาจัด รูปแบบของเรานะครับ เป็น ว่าความมุ่งหวังของโครงงานเนี่ย เราต้องการให้โรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ แล้วก็ ผู้เรียนรู้เนี่ย นักเรียนเนี่ยมี การพัฒนาทักษะทางสมองด้วยนะครับ รวมทั้งคำนึงถึงทฤษฎีที่ว่า แล้วก็งานอื่นๆที่เกี่ยวข้องอย่างที่ว่านะครับ Constructionism เนี่ย โดยการทำโครงงานเนี่ย มันจะตอบโจทย์ ตรงนี้หมดเลย ก็คือเด็กเนี่ยได้สร้างความรู้ขึ้นมาจากตนเอง โดยแท้จริงนะครับ ความรู้ใหม่ สร้างขึ้นมาจากความรู้เดิมที่มีอยู่ ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันคืออะไร มันคือเราคลิกนิดเดียวเราจะได้คำว่าความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ มันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะบอกในรายละเอียดของโครงงานนั้น อันนี้เหมือนทบทวนตะกี้นิดนึงนะฮะ ผู้เรียนต้อง ไม่ใช่ผู้เรียนต้อง ผู้เรียนรู้ อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไร เขาต้องได้เรียน แต่ต้องคำนึงถึง เพื่อนในห้องด้วย เพื่อนในกลุ่มเดียวกันด้วยว่าส่วนใหญ่ ต้องการเรื่องอะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกหัวข้อการเรียนรู้น่ะ เหมือนกับการมาดีเบตกันเหมือนกันนะครับ เด็กๆก็จะเลือกหัวข้อของตัวเองมาก่อน แล้วก็ มา อภิปรายกันนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่ลงมือทดลองทำในโครงงานแต่ละโครงงานเนี่ย มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดนั้นก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขในการทำครั้งต่อไปนะครับ เน้นการเรียนรู้เป็นทีม แล้วก็ รู้วิธีการเรียนรู้ด้วย เรียนรู้ด้วยตนเองทำยังไง เรียนรู้ด้วย ผู้มีประสบการณ์ทำยังไง เรียนรู้จาก expert หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ย เรียนรู้ยังไง บทบาทของครูก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ จากครูที่ยืนสอนอยู่หน้าห้องก็เป็นผู้จัดกิจกรรม ผู้จัดการ กิจกรรมต่างๆในโครงงานของเรานั่นเองนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของเด็กด้วยนะครับ ให้บรรลุถึงเป้าที่เราตั้งไว้ตอนแรกที่เกี่ยวข้องกับโครงการหรือว่าสิ่งต่างๆที่ทาง โรงเรียนต้องการหรือว่าทางเทศบาลต้องการทางกรมต้องการต้องตอบโจทย์ให้ได้หมด สิ่งสำคัญก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องเป็น ทีมอย่างที่ว่าก็คือคุยกัน ทุกวันเลยนะฮะในการช่วงทำโครงงานเนี่ย รวมทั้งมีการประเมินเนาะเดี๋ยวจะเห็นภาพ ชัดนิดหนึ่งในเรื่องของการประเมินโครงงานแล้วเอาไปสอดคล้องกับ หลักสูตรได้ยังไงนะครับ อันนี้จะเริ่มเข้าสู่ ตัวอย่างละนะตัวอย่างของ โครงงานที่ตอนนั้นทำเมื่อปีประมาณปี 65 เนาะไม่ไกลนี้เอง ถามว่าทำไมต้องเอาอันนี้มาโชว์เพราะว่า เป็นช่วงที่อย่างที่บอกก็คือช่วงที่มีความเข้มแข็งของคุณครูทั้ง4ท่าน ที่ร่วมมือกันในโครงงานนี้นะครับ เพื่อให้ท่านได้เห็นความชัดเจนนะฮะอยากให้ท่านสแกนตรงนี้ เพื่อ ดูรายละเอียดเนาะเดี๋ยวจะได้พูดตามรายละเอียดได้เลยมันเป็นไฟล์ PDF นะฮะเนาะ เป็นเหมือนกับสรุป โครงงาน โครงงานนี้เลยนะครับ ได้ไหมฮะ ยังได้อยู่เนาะตอนนี้ ผ่านมาประมาณ3ปีละ ฮะ ถ้าได้แล้วขออนุญาตไป ตรงนี้ควบคู่กันไปเลยนะฮะ ในสิ่งต่างๆที่พูดไปตอนแรกแล้วเนาะ ในการสรุป โครงงานแต่ละโครงงานเนี่ย ก็คงคล้ายกับของที่แม่มอดที่ผอ.ปริญญาทำที่นู่นนะครับ เพราะว่าตอนช่วงปี 49 50 เนี่ยผอ.ปริญญา บรรจุที่โรงเรียนเทศบาล4เหมือนกันเป็นลูกหม้อเทศบาล4เหมือนกันแล้วก็อยู่ในช่วงของ Constructionism ก่อนย้ายไป โรงเรียนอื่นๆและไปเติบโตแล้วก็กลับมาเป็นผอ.ที่โรงเรียนนี้นะฮะ ก็ ในขั้นตอนแรกนะครับกลุ่มของนักเรียนป.3 เนี่ยจะมีอยู่2ห้องเนาะครู4คนก็ คุยกันเลยว่าเราจะ แบ่งนักเรียนออกเป็น4ทีม4กลุ่มนะครับ4กลุ่มตามจำนวนนักเรียนและจำนวนครูโดยมี เหมือนกับว่าครูที่ปรึกษาเนี่ย1กลุ่มต่อ1คนเลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาเริ่มค้นหาหัวข้อก่อน โดย ช่วงแรกเนี่ย เด็กๆก็นำเสนอ หัวข้อต่างๆที่ เกี่ยวกับเรื่องอาหารเรื่องโน่นนี่นั่น แต่ครูก็ต้องตะล่อมให้เข้ากับ ในบริบทของเรียนก็คือ โครงการสวนพฤกษศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงอะไรที่มันเกี่ยวข้องเนี่ย สุดท้ายเด็กๆเห็น สวนกล้วยข้างๆ ตึกเรียน เนาะก็เลยตกลงกันว่า งั้น มีคนนำเสนอเนาะเรื่องกล้วย และทีนี้ พอได้เรื่องกล้วยปุ๊บเป็นหัวข้อใหญ่ปุ๊บ ในการทำให้เด็กคิดต่อว่าจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับกล้วยนี้บ้างนะครับ คุณครูก็ต้องตั้งคำถาม วิธีการตั้งคำถามนั้นเพื่อเชื่อมโยงไปถึงหัวข้อย่อยๆที่จะเรียนรู้ในโครงงานนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวช่วงเวิร์กช็อปเนี่ย เราจะได้ ลงมือปฏิบัติ การตรงนี้กันนะครับ ซึ่งตัวอย่างคำถามเนี่ยจะอยู่ในแบบสรุปนี้ทั้งหมดแล้วเนาะ เนื่องจากเวลามีน้อยเดี๋ยวกลับไปอ่านทีหลังได้นะฮะ เพราะมีรายละเอียดค่อนข้างครอบคลุมเนาะ จากนั้นเมื่อได้หัวข้อย่อยๆต่างๆที่จะเรียนรู้แล้วก็ดำเนินการ สืบค้นข้อมูลก่อนนะฮะ ทั้ง ข้อมูลจาก ผู้รู้ก็คือคุณครูเอง ข้อมูลจาก อินเทอร์เน็ต อันนี้ก็จะเป็นทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์ ทักษะทางด้านไอทีเนาะ ซึ่ง ตอนนั้น AI ยังไม่ได้เข้ามานะครับ ลืมบอกไปว่าก่อนหน้านั้นใน รายวิชาต่างๆเนี่ย ที่ครู4ท่านเนี่ยมาคุยกันเนี่ย เนื่องจากเรายังอยู่ในระบบของหลักสูตรเนาะ 8 กลุ่มสาระเนี่ย การเรียนรู้โครงงานเรื่องเนี่ยมันจะสามารถ ต่อยอดกิจกรรมอะไรย่อยๆได้บ้างใน 8 กลุ่มสาระ เราก็มาคุยกัน แล้วก็เปิดหลักสูตรดูนะฮะ ว่า ตัวชี้วัดไหน มาตรฐานไหนที่มันจะเป็นหัวข้อในการเรียนรู้ในเรื่องนี้ได้บ้างนะครับ จุดสำคัญพอได้ หัวข้อย่อยๆที่เรียนข้อมูลแน่นแล้วเนาะก็มาทำ ปกติเราจะทำเป็น mind mapping ที่หัวข้อย่อยๆแต่ในปีนั้นน่ะ อินโฟกราฟิกกำลังมาเนาะแล้วก็ทำอินโฟกราฟิกอย่างง่ายคุณติก ได้ลงมือทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับโครงงานนั้น เสร็จแล้วพอได้แล้วก็ สืบค้น จนถึงช่วงของประโยชน์ของกล้วยนะนักเรียนคิดว่ากล้วยทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็มีหลากหลายคำตอบ นะส่วนมากครูต้องเป็นคนป้อนคำถามไม่ใช่ว่าครูสั่งนักเรียนเธอทำขนมกล้วยดีไหม เธอเนี่ยขนมกล้วยกันบอกไม่ใช่แนวคิดของ Constructionism นะฮะคือเรารู้คำตอบแล้วแหละว่า ต้องการ แนวโน้มแนวทางที่ให้นักเรียนไปแนวไหนแต่ว่าเราใช้ คำถามนำ ตั้งคำถามให้เด็กว่า อย่างโน้นอย่างนี้นะเพื่อให้ เด็กได้คิด และรู้สึกมีส่วนร่วม ในการเรียน ว่าเป็นหัวข้อของเขาว่าเป็นเรื่องที่เขาสนใจแต่ถ้าครูไปบังคับ เรียนเรื่องโน้นนี่นั่นความสนใจมันจะลดลงนะฮะ พอได้ช่วงของการทำขนมกล้วยแล้วนะ ความรู้เดิม เราเรียกว่าความรู้เดิมก็คือเรียนรู้วิธีการทำขนมกล้วยละได้ทดลองทำขนมกล้วยมาละ นะครับ ในช่วงแรกต่อไป ที่เป็นความรู้ใหม่คืออะไรความรู้ใหม่คือนักเรียนต้องคิดต่อว่า ขนมกล้วยดั้งเดิมเนี่ย เราสามารถประยุกต์เป็น ขนมกล้วยที่มันพิเศษกว่าของเดิมได้อย่างไร โดยแต่ละกลุ่มก็จะ ไป ค้นข้อมูลเพิ่มเติมบ้าง ไปใช้ความคิด ประสบการณ์เดิมของเขาเองบ้างเนาะอย่างเช่นกลุ่มที่หนึ่งนั้นจะเป็นการเพิ่มเติมสีสันให้กับขนมกล้วย ใช้ขนมอย่างอื่นมาผสมกับขนมกล้วยซิว่าเป็นไง กลุ่มที่สองคิดสูตรใหม่ขนมกล้วยที่ไม่ ผสมแป้ง เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นละ ขนมกล้วยที่ อะไรนะคุณรัตนี อีกกลุ่มหนึ่ง มีอยู่4กลุ่มแต่ละกลุ่มก็คิดไม่เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็มานำเสนอเนี่ย นะครับใส่ข้าวโพดบ้าง ใส่มะพร้าวบ้างใส่ ธัญพืชอื่นๆบ้างให้มันมีความแตกต่างจากของเดิมครับ ใช่ครับสมาชิกในกลุ่มก็จะ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ นะ จากนั้นก็มาคือขั้นตอนต่างๆที่ทำไปเนี่ย มีการนำเสนอตลอดนะฮะคือเราฝึกการ นักเรียนเนี่ยพูดนำเสนอสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองทำได้ลงมือทำ นะฮะ แล้วก็พอจบสุดท้ายปุ๊บพอจบ โครงงานก็จะมีการประเมินเช่นเดียวกัน นะฮะประเมินยังไงบ้างประเมินสมรรถนะเนาะ ประเมิน โดยมีแบบประเมินทั้งประเมินตนเองและผู้ประเมินนะครับรวมทั้งบางครั้งก็ให้ผู้ปกครองประเมินด้วย แล้วก็เราก็มาถอดบทเรียนด้วยเพื่อให้สอดคล้องกับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ รวมถึงงานสวนสัตว์โรงเรียนเนาะซึ่งต้องรายงานทุกปีเนี่ยก็เป็นความท้าทายของคุณครูที่จะทำให้หนึ่งโครงงานเนี่ยสามารถครอบคลุม ทุกกิจกรรมทุก ภาระงานที่เรามีนะครับ